กลับมาช่วงที่ 3 ของจับตาประเทศไทยนะคะ เมื่อวานนี้มีข่าวว่าคณะกรรมการเสนอความเห็นต่อสภานายกพิเศษ เขาประชุมกันครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย วันนี้น่าจะสามารถส่งความเห็นของคณะกรรมการแต่ละท่าน ให้คุณสมศักดิ์เทพสุทินได้แล้วพี่สำราญ
โอ้ถ้างั้นเพื่อความกระจ่างเรื่องนี้นะครับเราจะไปคุยกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นะท่านนายกองตรีธนกฤษ จิตอารีรัตน์ดร.ธนกฤษนะครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านพิธีกรและท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับ
เมื่อวานนี้มติที่ประชุมเป็นยังไงบ้างคะคุณธนกฤษ
มติในที่ประชุมก็คือให้ทุกคนคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการ ประชุมร่วมในการหารือการวาง กรอบการทำงานของทุกคนในเรื่อง การวินิจฉัยนะครับว่าเรื่องราวต่างๆแต่ละคนมีความเห็นทางข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง อย่างไรนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มาดีเฟนกันครับว่าแต่ละท่าน ที่ไปอ่านมาแล้วเจออะไรบ้างนะครับแล้วจะให้ความเป็นธรรมแต่ละฝ่ายได้อย่างไรก็เป็นการเขียนแล้วมานั่งพูดคุยแล้วก็ถกกัน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ท่านประธานก็กำหนดกรอบการทำงานไว้ให้นะครับแล้วก็เมื่อได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเมื่อวานนี้ได้ข้อยุติอะไรที่จะต้องมีการปรับแก้เอกสารให้มันตรงกันเนี่ยนะครับ ก็นำไปปรับแก้แล้วก็วันนี้ก็จะมา ยื่นนะครับให้กับทาง สภานายกพิเศษนะครับที่จะต้องเป็นคนพิจารณา ก่อนที่จะ มีความเห็นส่งกลับไปยังแพทยสภาเนี่ย ก็จะเป็นวันนี้แหละครับตอนประมาณ
ครับ
14 นาฬิกาครับ
ถามตรงๆเลยว่ามติของอนุกรรมการนี่ นะชุดของดร.นี่ ตกลงมีมติไหมว่ารัฐมนตรีหรือนายกสภาพิเศษเนี่ยควรจะวีโต้หรือไม่วีโต้เรามีมติเป็นอย่างนี้ไหม
นี่แหละครับจะเป็นคำถามที่ทุกคนถามผมมามากพอสมควรต้องเรียนงี้ครับทางพี่สำราญครับ
ครับ
ทางแพทยสภาส่งมาเนี่ยส่งมาเป็นก้อนเดียวกันนั่นหมายความว่าส่งมาทีเดียว4คน
อ่า อ่า
นะครับ4คนมีใครบ้างเราต้องพิจารณาแยกเป็นรายบุคคลครับเราไม่สามารถที่จะกลับไปว่าคนนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับเราจะเป็นแบบ
อืม
พิจารณาก้อนเดียวแล้วกลับไปทำไม่ได้ครับเพราะว่ามันแต่ละคนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ
ครับ
วิธีการปฏิบัตินะครับแต่ละคนถูกกล่าวหาว่ามีใครมีความผิดอย่างไรเนี่ยมันเลยต้องแยกครับ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีความแตกต่างกันแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
เอกสารที่มาก็ยืนยันในเอกสารชัดเจนอยู่แล้วครับว่า เราจะไปเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นหนึ่งเดียวเลยเนี่ยอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอกครับมันควรจะต้อง
ตกลงมีสี่คนใช่ไหมคุณธนกิจดร
ถูกต้องครับไม่ได้มี3คนครับรายชื่อมี4คนครับ
สี่คน
แต่ว่าใครถูกกล่าวหาอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับก็เป็นในรายละเอียดตรงนั้นขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายมันจะกลับไปจบที่แพทยสภาถึงจะมีการแจ้งว่าเขาถูกลงโทษอย่างไรนะครับไม่ใช่เป็นที่สภานายกพิเศษจะเป็นคนที่กำหนดลงโทษตรงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่หนึ่งในขั้นตอนของกฎหมายแพทยสภาที่ให้อำนาจว่าจะต้องให้นายกสภาพิเศษเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยอีกหนึ่งคนนะครับดังนั้นเนี่ยท่านก็ควรจะต้องดูเรื่องนี้แล้วก็ส่งกลับไปที่สภานายกพิเศษเป็นคนพิจารณาครั้งสุดท้ายว่าจะมีความเห็นเหมือนกับสภานายกพิเศษหรือไม่หรือจะเห็นแตกต่างกันอย่างไรอันนั้นเป็นสิทธิสุดท้ายแหละครับเพราะว่ายังไงที่สุดอำนาจมันอยู่ที่
อ่า ใช่ใช่ อ่า
แพทยสภาอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ส่วนของสภานายกพิเศษจะเป็นคน
ใช่
ชี้ขาดลงไปแตกต่างกับของสภาทนายความล่ะครับสภาทนายความเนี่ย
อืม ครับ
นายกสภาพิเศษเนี่ยชี้ขาดเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นข้อยุติทันที
เมื่อกี้ดรธนกิจ
นะครับอันนี้จะมีความแตกต่าง
อันนี้เดียวครับทานโทษเมื่อกี้ดรธนกิจบอกว่าสี่คนเนี่ยนะเราก็เสนอความเห็น ไม่เหมือนกันมันแล้วแต่กรณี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 ทั้งสี่เสนอไปอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะท่านต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยมันอยู่กันคนละพื้นที่ในการทำงาน แล้วก็กฎหมายก็มีของแต่ละคนเขาก็แตกต่างกันอีกเหมือนกัน
อ่าอ่า
นะครับดังนั้นกฎหมายแต่ละคนเนี่ยเอามาเทียบเคียงก็เป็นสักกฎหมายเท่ากัน
อ่า
นะครับดังนั้นเวลาจะพิจารณาเราต้องพิจารณารอบด้านแหละครับว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของใครอย่างไรเพราะอย่างที่หนึ่งมีระเบียบข้อบังคับแล้วก็มีกฎหมายตามพระราชบัญญัติของเขาเนี่ยกฎหมายแม่กฎหมายลูกของเขามันก็จะมีระเบียบในการให้ปฏิบัติอย่างไรเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับพอมาถึงที่หน่วยงานหนึ่งก็เป็นอย่างไรก็ทำตามอย่างนั้นแหละครับดังนั้นเนี่ย
ครับครับ
เราพวกผมในฐานะเป็นนักกฎหมายแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแพทย์เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดูให้รอบคอบแหละครับเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เคยมีเหตุการณ์ปรากฏการณ์เกิดขึ้นมาแล้วว่าแพทยสภาเองหรือสภานายกพิเศษเองเนี่ยมีความเห็นแล้วมันไปกระทบสิทธิผู้อื่นและไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยก็พบว่าที่ศาลปกครองเองก็มีคำสั่งกลับมติของแพทยสภาก็เกิดขึ้นมาแล้วซึ่งไม่นานนี้เองนะครับประกอบกับ
อืม
มันยังมีการไปฟ้องต่อศาลแล้วก็ศาลมีคำสั่งให้แพทยสภาชดใช้เงินด้วยซ้ำไปเนี่ย
อ่าอ่า
มันก็เกิดขึ้นมาแล้วดังนั้นมันก็คือภาษีพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นแหละครับดังนั้นผมก็ในฐานะที่เป็นหนึ่งในที่ทางนายกสภาพิเศษเนี่ยนะครับท่าน ให้ดูเรื่องตรงนี้เราก็คงต้องดูรอบคอบเพราะมันก็เป็นผลประโยชน์ชาติด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ มีบางกรณีไหมที่ว่าทราบว่าบางกรณีบางรายเนี่ยนะคือทางอนุกรรมการของคุณธนกิจเนี่ยนะ ก็ เห็นสวนกับทางแพทยสภาจริงไหมครับ
คือมันมีทั้งเห็นด้วยแล้วมันก็มีทั้งเห็นต่าง
อ๋อ
เห็นต่างในรายละเอียดมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับคงยากที่จะบอกว่าให้นักกฎหมายทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเนี่ยมันคงจะไม่ได้ง่ายหรอกครับแต่ว่าเราก็ต้องดูกรอบการทำงานที่เขาวางไว้ว่ามันอยู่ในเนื้อหาสาระของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงอย่างไรไม่หลุดกรอบเรื่องนี้หรอกครับแต่ว่าเวลาเราดีเฟนกันเนี่ยมันย่อมต้องมีคนที่เห็นต่าง
ทีนี้
นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นเหมือนกันครับ
ผมกลัวเวลาไม่พอทีนี้ถามซะเลยว่าอย่างท่านสมศักดิ์นี่ สภานายกพิเศษนี่ท่านสามารถวีโต้เป็นรายกรณีได้ใช่ไหมกรณีนี้เห็นด้วยกรณีนี้ไม่เห็นด้วยอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อมันเป็น อำนาจหน้าที่ของนายกสภาพิเศษที่สามารถทำได้อยู่แล้วครับเพราะว่าถ้ารายละเอียดข้อเท็จจริงเป็นไปอย่างที่
ทำได้ อ๋อ
คณะกรรมการก็พิจารณามาเนี่ยท่านก็ทำได้เพราะว่าจะบอกว่า ไม่เห็นด้วยทั้งหมดได้หรือไม่ก็ต้องไปดูความเห็นคณะกรรมการประกอบการพิจารณาของท่านด้วยเหมือนกันนะครับหรือจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็ตามท่านก็ต้องเอาตรงนี้มาดูอยู่ดีแหละครับเพราะว่าท่านก็มอบหมายให้คนเหล่านี้มาช่วยกันดูแลอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่อง
อืม ท่านสมศักดิ์มีเวลาท่านสมศักดิ์มีเวลาจนถึง30พฤษภาใช่ไหมดร
ครับ คือผมใช้คำว่า กลัวผิดพลาดในการนับวันเนี่ยผมคิดว่าท่านควรจะส่งไม่เกิน29
อ๋อไม่เกิน29นะเอาชัวร์
วันมะรืน
ถูกครับอันนี้คือ play safe ที่สุดคือ29ไว้ก่อนครับเพราะว่า30เนี่ยเราไม่รู้ว่านับถัด
safety ไว้ก่อน
จากวันที่ได้รับหนังสือหรือนับต่อจากวันที่ได้รับหนังสือเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะตีความแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายครับดังนั้น
อืม
ผมก็เรียนแนะนำท่านไปแล้วว่า29ควรจะเป็นวันที่ สุดท้ายที่ท่านจะต้องส่งก่อน 14 นาฬิกาครับ
แต่จากกระแสตอนนี้สภานายกพิเศษกล้าที่จะหักมติแพทยสภาเหรอคะ
อืม
ผม ไม่อาจก้าวล่วงความคิดท่านหรอกครับท่านคงต้องไปพิจารณาให้รอบคอบอยู่แล้วครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงผมยืนยันว่า ท่านทำแล้วท่านต้องตอบสังคมได้ท่านทำแล้วมันต้องมีเหตุผลในการที่จะต้องตอบสังคมได้ในเรื่องของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงรองรับแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
อืม ก็
ครับ
เอาละ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่อย่างที่คุณธนกฤตว่าอยู่ที่แพทยสภานะต่อให้นายกสภาพิเศษวีโต้ไปก็สามารถที่จะใช้เสียง2
ถูกครับ
ข้าง 2 ใน 3นี่ยืนยันมาได้
ครับ
อย่างนั้น
ถูกครับถูกต้องครับตรงนั้นไม่ต้องไปกังวลหรอกครับเพราะว่า ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าทางแพทยสภาเขามองว่าเขาควรจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นเรื่องที่
ครับ
กฎหมายเขาเป็นคนเขียนนี่ครับเราไม่ได้เป็นคนเขียนนะครับ เขาเป็นคนเขียนเองว่าเขียนว่าอย่างไรก็ต้องเดินตามที่เขาเขียนแหละครับแล้วทุกอย่างที่ทำเนี่ย ที่ผ่านมาช่วงนี้เนี่ยก็คือทำตามกรอบของกฎหมายของแพทยสภาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เอาว่า10ท่านนี่ ไม่มีการวงแตกอย่างที่ข่าวลือว่าโอ้เห็นต่างกันมากมายนี่ไม่จริงนะเอกภาพ
อ๋อไม่ได้วงแตกหรอกครับคือการ defend เป็นเรื่องปกติของนักกฎหมายทุกคนอยู่แล้วที่จะเห็นเหมือนหรือไม่เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เมื่อวานก็ยังมีคนสื่อมวลชนโทรถามตลอดแหละครับว่าไม่ประชุมแล้วยกเลิกการประชุมแล้วอะไรแล้วเนี่ยผมก็บอกว่าไม่จริงหรอกครับผมยังไม่เห็นว่าผมจะไปมีได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ประชุมตามนี้วันนี้ก็ 14 นาฬิกาก็เหมือนเดิมครับก็เป็นนัดสุดท้ายที่จะประชุมกันครับ
โอเค เอา29เนี่ยท่านสมศักดิ์จะส่งไปที่แพทยสภาแน่นอนนะ
นั่น ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับยังไงก็ต้องบังคับให้ท่านส่งแล้วครับครับ
ครับครับขอบพระคุณนะฮะดร.
ครับ
ธนกฤตครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ชัดเจน เซฟไว้ก่อน30ไม่รอส่งวันนี้วันที่อะไร27 ก็ส่ง
วันนี้ 27 ค่ะ อีก 2 วัน
กลับแพทยสภา
วันมะรืน
คือดูแล้วไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะแต่ว่ามันมี4คนนะ นี่เป็นข้อมูลใหม่นะ
ใช่ ตอนแรกคิดว่า 3 คน
3 คน 3คน
ใช่ไหมคะ
อย่างที่เราเห็นชื่อเมื่อกี้จะมีเพิ่มมาอีก1ท่านนะ
อ่าฮะ
ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีการกล้าหักนะ
พี่สำราญสามารถวีโต้เป็นลายๆได้เหรอ
ก็เมื่อกี้คุณธนกฤตว่าไง
คือหมิวคิดว่าถ้าวีโต้ก็คือวีโต้แพทยสภา แต่อันนี้คือเท่าที่ฟังนะเหมือนแบบอ่ะคนนี้เห็นด้วยวีโต้คนนี้
ใช่
ไม่วีโต้
อันนี้น่าสนใจ
อ่ะเดี๋ยวรอดู
ตามไปดูวันที่29
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ